มาฟังเคงสตัดีก่อนดีกว่าโอ้ <c oughs> อันนี้แหละอุ้ยนี่อืมแจงกับการมนิตวาสิทธี <c oughs> นี่นามสกุลตุ้มทอง <Huh? S 1> ดีจังเลย <c oughs> อยู่ประเทศสหรัฐอ,อ,อเมริกาตื่นเขามาฟังหรือเปล่เปาเจ้าเวลาตอนนี้สองทุม่มสามนาทีที่โดน, <c oughs> น,นกี่โมงจ๊ะคุณนำพร <c oughs> คลิป ồi, <c oughs> เอฟังไหนยู่อเอตะวันตกทีสี่นะทีสี่เสร็จเสร็จตื่นมาหรือเปล่าเช่นเดียตื่นครับตื่นนะเอคุณพ่อมรณะเมื่อมกราสี่หกรวมสิริอายุได้เจ็ดสิบแปดปีคุณแม่มรณะตุลาคมสี่ห้า เราอายุได้แปดสิบหนึ่งปีเก้าเดือนลูกเป็นบุตรคนโตของคุณพ่อและคุณแม่ได้ไปสร้างบารมีอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในฐานะที่เป็นพี่สาวคนโตและเข้าวัดปฏิบัติธรรมได้สร้างบารมีก่อนพี่น้องคนอื่นๆจึงได้เป็นตัวแทนในการเขียนประวัติของคุณพ่อและคุณแม่ที่รักของลูกๆในครั้งนี้ คุณพ่อเป็นคนจังหวัดอยุธยาส่วนคุณแม่เป็นคนจังหวัดจันทบุรีมาพบกันก็ะักกันแล้วก็ได้แต่งงานกันแล้วก็ย้ายู่ที่กรุงเทพมีบุตรอยู่กันห้าคนคุณพ่อและคุณแม่เป็นคนที่รักลกูกแล้วก็รักครอบครัวมากจะคอยเลี้ยงดูและอบรมพวกลูกให้มีความประพฤติท,ที่ดีได้รับการศึกษาอย่างดี ลูกๆทุกคนของคุณพ่อกับแม่จึงเป็นคนดีของสังคมแล้วก็ลูกทุกคนก็รู้สึกดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกของท่านทั้งสองครอบครัวของเรานั้นอบอุ่นท่านทั้งสองเป็นแบบพิมพ์ที่ดีงามของครอบครัวไม่เพียงแต่สอนแต่ยังทําให้ดูอีกด้วยแม้จะไปเจอเป็นคนลำบรวยไม่มีความรู้ใดๆมากนักแต่ท่านทั้งสองก็เป็นคนสู้ชีวิตหนักก็เอา เบากว่าสุทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวโดวยเฉพาะเพื่ออนาคตที่ดีของลูกลูกทุกๆคนจะสอลูกๆเสมอว่าแม้ไม่มีมรดกอะไรจะให้มากจึงอยากให้ลูกลูกทุกคนตั้งใจเรียนรเรียนหนังสือให้มากๆจะได้ช่วยตัวเองได้เมื่อยามชราท่านก็อยู่กันสองคนมาตลอดโดยลูกๆยกเว้นลูกสาวคนเล็ก ลูกเกือบทุกคนอยู่ที่สหรัฐอเมริกาไปทั้ง,งหมด<อ>เพิ่งจะมีน้องชายคนเล็กสุดกลับมาประกอบอาชีพที่เมืองไทยเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานีิเองอคุณแม่ป่วยตอนที่ท่านป่วยไม่มีวี่แววมาก่อนท่านทานลองกองไปสองกิโลกร,รมัม<อ>รู้จักลองกองไหมเจ๊ะ<อ>ทางถามคุณอ้ำพอลกิ๊บๆไปอยู่นันนานๆสองกิโล เกิดแล้วกินไปสองกิโลเกิดไม่สบายโอ้ oh. oh. ก่อนป่วยนี่อิ่มอร่อย mm hmm. แล้วก็ไปหาหมอหมอชีดียาให้แล้วก็ประท่านเกิดอักเสบตัวบวมทั้งตัว oh. เลยอยู่ไอซได้เจ็ดวันขณะอยู่โรงพยาบาลลูกก็ได้พูดธรรมะให้ฟังให้ใจท่านอยู่ในบุญตลอดแล้วในที่สุดก็ลาจากโลกนี้ไปอย่างสงบโอ้ oh. ลองก้องก่อนเนะเอ็ดดีดีอิ่มอร่อยแล้วก็เดินทางก่อนเดินทางก็ฟังธรรมะใจสบายสบายก็เหลือแต่คุณพ่อลูกก็เลยพาคุณพ่อไปอยู่ที่อเมริกาโดยความคิดว่าเพื่อจะได้ตอบแทนคุณท่านเพราะอยู่ต่างประเทศไม่ค่อยดูแลท่านทั้งสองเมื่อคุณแม่จากไปก็เหลือแต่คุณพ่อคนเดียวจึงคิดจะตอบแทนท่านให้ดีที่สุดแต่ว่า ท่านไปได้เพียงแค่เดือนเดียวในวันนั้นเป็นวาทิตย์ต้นเดือนที่วัฒรมกรยแคลิฟอร์เนียท่านก็ฟุบลงไปพาไปส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าเป็นโรคลิ้นหัวใจเลอะเลยหัวใจรั่ว <laughs> <laughs> เออแปลกไอ,อ้โรคนี้แปลก รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งเดือนก็ละจากโลกนี้ไปอย่างสงบห่างจากคุณแม่เพียงสองเดือนเสร็จปลายพระสุดแล้วนี่ลูกเองไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาสามสิบกว่าปีแล้วได้สร้างบารมีครั้งใดก็จะนึกถึงบุญแล้วก็ส่งไปให้คุณพ่อคุณแม่ที่นารักทั้งสองทุกครั้งลูกสร้างบารมีที่อเมริกาตั้งแต่ยังไม่มีศูนย์ปฏิบัติธรรมเลยการปฏิบัติธรรมยังเป็นบ้านญาติโยม เป็นบ้านๆไปหมุนเวียนกันไปจนตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเป็นวัดพุทธเมวูดจึงกระทั้งเป็นวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียในปัจจุบันลูกทําบุญที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อดํบริทุกบุญเลยแต่งแต่สร้างมหาธรรมกายเจดีมหาวิหารพระมงคลเทพบีมหาวิหารคุณยาจานลานทําหอฉันองค์พระธรรมกาย ไวพระสังฆาธิการเป็นทั้งประธานรองประธานกองไม่เคยตกบุญสักบุญเลยสาธุโดยบุญกุศลที่ขอไปถึงแก่คุณพ่อคุณแม่ลูกจึงอยากจะกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าท่านทั้งสองละโลกแล้วไปไหนบุญที่ลูกเดี๋ยวทิ่ไปให้ท่านทั้งสองได้หรือเปล่าคะแล้วทาไมท่านมาละโลกในระยะเวลาใกล้เคียงกันห่างก,กันเพียงแค่สองเดือนเศษเท่านั้นเอง ลูกคนจะสร้างบุญอะไรไปให้ท่านจึงจะทำให้ท่านมีความสุขก็ท่านไม่เด็ดตายพระรองกองหรอกเดี๋ยวจะไปเที่ยวซื้อรองกองมาแต่ว่าท่านเดินทางจากโลกนี้ไปเพราะหมดบุญหมดอายุของท่านน่ะเกินอายุไขเฉลี่ยมาตั้งหลายปี เมื่อท่านละโลกแล้วเหมือนหลับแล้วก็ตื่นในกลางวิมานทองอชั้นดาวดึงเฟสสามโอ้สาธุโดยบุญที่ท่านทำเองแล้วก็ที่ลูกลูกทุกคนอุทิศส,ส่วนกุศลไปให้ส่วนคุณพ่อเหมือนกันเนี่ยพอคุณแม่มาอยู่เพราท่านรักกันมากเหลือเกินก็ อะไรยอาวรคิดถึงแม่ oh. แล้วก็พอดีหมดบุญด้วยหมดอายุ <Okay. S 2> คิดถึงคิดถึง oh. อยากจะตายตามไปด้วย oh. อยากจะไปอยู่ด้วยกันอีก oh. ในใจท่านคิดอย่างนี้ oh. อยากไปอยู่ด้วยกัน oh. เพราะนั้น oh. เมื่อท่านละโลกก็เหมือนหลับไป oh. แล้วก็ตื่นขึ้นในวิมานทองชัน ดาวดีเฟดสาแมแหมพูดนี้ดิยานลัทศนักว่างไกลมีวิมานเดียวกันมีวิมานติดกันอ่าเรียกว่าฟัดโผล่หน้วตากับเฮลโ่ล ฮลโลมดาริงอะไรล่ะมีวมาติดกันจาอยู่คนละมิมาทำบุญร่วมกันมาตลอดรักอธิษฐานไปพบกันตอนนี้ยังอยู่ในที่ชื่นชมสมบัติกันเดี๋ยวคงจะมีสักวันหนึ่งเนี่ยพอท่านปิ้งกงินอีกทีบนั้นแล้วก็คงจะได้เกิดการรวมวิมากันแน่แต่ตอนนี้ยังไม่รวมนะลูกนะยังไม่รวมกันอยู่ยังติดกันอยู่ตอนนี้วิวมาไล่เรียบพอๆกันเลย ที่ที่ไปท่านทั้งสองจึงรักกันมากเพราะเคยเป็นสามีภรรยากันมาหลายชาติ oh. เคยอยู่ด้วยกันมาหลายชาติแล้วก็เคยเกื้อกูลกันในปัจจุบัน <Okay. S 1> ปัจจุบันก็เกื้อกูลกัน <Okay. S 1> มีสังคาวัตถุสี่เกื้อกูลกันอยู่ <Okay. S 1> เพราะฉะนั้นนะด้วยบุพเพสันิวาสเหมือนดอกบ,บวัวที่เกิดขึ้นด้วยโครนตมและน้ำ เคยอยู่ร่วมกันแล้วก็เกื้อกูลกันรักกันแบ่งปันกันแล้วก็พูดแต่สิ่งที่ดีๆไพเราะหูอร่ามไรสซึ่งกันและกันเป็นต้นเงินรักกันมา,ากตอนนี้ไปอยู่ใกล้ๆก,กันแล้ว<อ>เพราะฉะนั้นลูกที่อยู่บนพื้นมนุษย์ทำบุญไปเถิดนะลูกนะทำบุญทุกบุญอย่างเคยนี่นแหละ<อ>แล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน รับได้หมดเลยพิมานท่านก็จะสกใสสว่างรัศมีกายก็วบวบอ<ฮ>ยาให้ท่านคุณกับสวรรค์ก็มากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถออืมนี่เดี๋ยวเถอะเดี๋ยว, <laughs> จ,ะ 2, ว <laughs> จะมีภาคสองคือภาคสวรรค์จะมีภาคสวรรค์นะจ๊ะน, <laughs> นี่ก็เป็นเคสสตดดี้ของเคสแรก วันหนึ่งก็สองเคสคถ้ามันไม่ยาวนะก,ก็สองเคส <c oughs> แต่เคสที่สองดีซีโอน่าสนใจ <c oughs> <c oughs> เคสแรกก็ไปสบายไปแล้ว <c oughs>